สวัสดีค่ะ วันนี้ Planin จะพาทุกคนมาทำวุ้นกะทิใบเตย รสชาติหวานหอมกำลังดี สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำน้ำใบเตยกันก่อนเลยนะคะนำใบเตยไปปั่นนะคะ การปั่นก็คือปั่นให้พอหยาบๆเท่านั้นนะคะ จะทำให้น้ำใบเตยของเรามีสีที่ใส ไม่เป็นตะกอนค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะนำมากรองได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำการต้มน้ำใบเตยเลยค่ะ จะทำให้วุ้นของเรานะคะ มีกลิ่นหอมใบเตยค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ต้มทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีนะคะ นำใบเตยขึ้นได้เลย ก็จะได้น้ำใสๆกลิ่นหอมๆใบเตยแบบนี้นะคะ นำผงวุ้นเทลงไปค่ะ พักทิ้งไว้ 15 นาที ตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ผงวุ้นเราก็อิ่มน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกขึ้นเตานะคะ เปิดไฟใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าผงวุ้นเราละลายแล้วก็คือที่พายหรือที่ช้อนของเรานะคะ จะไม่มีเม็ดผงวุ้นติดอยู่ค่ะ ถ้ายังเห็นว่ามีอยู่แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ผงวุ้นของเราละลายดีแล้วค่ะ ไม่มีเม็ดผงวุ้นติดเลยค่ะ พอละลายแล้วนะคะ เติมน้ำใบเตยของเราได้เลยค่ะ น้ำใบเตยสีใสๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราทำการเติมน้ำตาลทรายลงไปด้วยค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ วุ้นของเรานะคะ ไม่มีเศษตะกอนของใบเตยเลยค่ะ สีใสสวยมากเลยค่ะ คนอีกสักพักนะคะ ยกไปเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ก่อนเทนะคะ เรามากรองอีกสักรอบค่ะ น้ำของเราจะได้ใสยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ก็จะใสแบบนี้เลย เทใส่ถาดได้เลยนะคะ เขี่ยตรงที่เป็นฟองด้วยนะคะ เนื้อของวุ้นเราจะได้เนียนค่ะ ทีนี้เราก็มาหยอดใส่พิมพ์ได้นะคะ ตามรูปแบบที่ทุกคนมีได้เลย อันนี้จะเป็นพิมพ์ดอกไม้นะคะ พอหยอดเสร็จแล้วนะคะ พักให้เขาเย็นตัวลงค่ะ ทีนี้เรามาทำตัวของกะทิเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ พักทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ พอครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นำไปต้มเลยค่ะ จนผงวุ้นละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอละลายแล้วนะคะ เราก็เทกะทิลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ คนต่อจนน้ำตาลทรายและเกลือละลายเข้ากันดีนะคะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดขอบหม้อนะคะ ก็ทำการปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้วุ้นใบเตยของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เนื้อเขาจะเด้งๆหน่อยนะคะ ทีนี้ก็ทำการเทกะทิลงไป ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ให้เต็มพิมพ์ค่ะ เทกะทิลงไปได้เลยนะคะ เทที่ยังร้อนๆอยู่ค่ะ จะทำให้ตัวกะทิและตัววุ้นติดกันนะคะ พอเทเสร็จแล้วนะคะ จะมีฟองเล็กๆ เขี่ยฟองแล้วก็ตักออกได้เลยค่ะ จะทำให้หน้ากะทิของเรานะคะ เนียนยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นฟองนะคะ นี่เลยค่ะ
พอเทหน้ากะทิจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พักทิ้งไว้จนเซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้วุ้นกะทิใบเตยของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแกะออกจากพิมพ์แล้วค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ เป็นรูปดอกทานตะวันนะคะ เห็นไหมคะ วุ้นใบเตยของเราใสมากค่ะ ไม่มีตะกอนเลย ตัวเนื้อกะทิก็คือสีนวลนะคะ แล้วก็เด้งมากเลยค่ะ ดูพิมพ์รูปกุหลาบค่ะ สวยค่ะ ไม่มีตะกอนของตัวใบเตยเลยนะคะ แกะจนครบเลยค่ะ ส่วนในถาดนะคะ อันนี้นินเทไม่เต็มนะคะ เพราะจะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดขนาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบชิ้นนี้นะคะ สวยเหมือนกันเลยค่ะ เนื้อวุ้นและตัวกะทิไม่แยกออกจากกันนะคะ เป็นชั้นได้สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมกันสักหน่อยค่ะว่าจะหวานหอมขนาดไหนค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นใบเตยหอมมาก รสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะคะ ถ้าทำขายรับรองว่าขายดีแน่นอนค่ะ